กูเหนื่อยวะ วันนี้กูจะผ่านไหมเนี่ย เออสงสัยต้องเปลี่ยนหัวใช่คุณตัวพูดถูกเอาหัวอะไรดี <laughs> สัตว์อะไรเป็นมงคลกับเรา มีหัวพี่ตัวเอกไหมไม่มีอ่ะ ว้ายขึ้นอีกแล้วไอ้สัตว์กดกระเป๋าดิโง่ หัวเสืออีกแล้วเหรอ ได้ <laughs> หัวเสือก็หัวเสือ <laughs> คนดูอย่าเพิ่งท้อนะ ให้เราท้อก่อน <laughs> คนดูอย่าเพิ่งท้อนะจ๊ะ มาอีอ้วน หัวจิ้มไปเลยมึง อ๋อมีอ้วนอยู่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ ไม่มีหัวพีระมิดคุณเอิร์ธ
กูกลับมาแล้ว
<laughs> ขี้เสร็จแล้วเหรอจ๊ะกูยังไม่ผ่านเลยเพื่อน
ทรมานมาก
<laughs> กูก็ทรมานเหมือนกัน คุณไอมินต้องกด sub แล้วแหละกด sub หรือยังเขาน่าจะกด sub แล้วนะ เอาประตูอยู่ไหนประตู เฮ้ยมึงชอบไปแอบข้างหลังวะอีตัวนั้นน่ะ ว้ายเดี๋ยว
มึงเดินไปหามันดีทำไมมันต้องเข้าไปแอบข้างหลัง มึงเป็นเหี้ยมึงออกมากูฆ่าเดี๋ยวนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นตุเป็นตะชิบหาย ขอเถอะ ขอผ่านไปแบบดีๆได้ไหมคะ ไปวิ่งสิโง่ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ้าอย่านะพี่อย่าอย่า อย่าอย่ามา อย่ามา
มันมีเสื้อเกราะด้วยนะมึงจะฆ่ามันตายเหรอ
เออก็นั่นน่ะดิฆ่าไม่ตายอ่ะอีเหี้ย ใช่ประตูเปิดช้าแม่งกวนตีนอ่ะ อุ้ย เฮ้ผ่านแล้ว เย้ ดีใจค่ะ No damage ไปแล้ว 1 อันนะคะ
กูปวด
เขาบอกเปลี่ยนหัวเสือผ่านเลยยังไม่ทันเปลี่ยนเลยอ่ะ <laughs> สถิติใหม่ไหมหรือสถิติเดิมอุ้ยสถิติใหม่ด้วย ดีใจ <laughs>
มันต้องเล่นอีกรอบ
เฮ้ยพอก่อน
ทำให้